ผู้ใช้วิญญาณตระกูลนีใช้กำลังทั้งหมดเพื่อจัดการแม่น้ำทองคำที่กำลังเอ่อล้น แรกเริ่ม พวกเขาใช้วิญญาณระดับมนุษย์เพื่อสร้างเขื่อน จากนั้นพวกเขาขุดคลองเพื่อระบายน้ำออกไป มันทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำทองคำลดลงเรื่อยๆ เหตุการณ์นี้ทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำตื่นตระหนกและเริ่มโจมตีผู้ใช้วิญญาณตระกูลนี การต่อสู้ปะทุคืน ผู้ใช้วิญญาณตระกูลนีเป็นผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งปฐพี พวกเขาใช้วิญญาณโคลนเป็นหลัก เส้นทางแห่งปฐพีโดดเด่นด้านการป้องกัน ดังนั้นตระกูลหนีจึงสร้างแนวป้องกันเพื่อต่อต้านศัตรู แต่สัตว์อสูรในแม่น้ำทองคำมีมากเกินไป มันยังมีราชันอสูรที่แข็งแกร่งอยู่ด้วย ภายใต้คลื่นสัตว์อสูรที่บ้าคลั่ง แนวป้องกันของผู้ใช้วิญญาณตระกูลหนีเริ่มแตกทีละแนว อดทนไว้ ฆ่าพวกมัน ล้างแค้นให้กับพวกพ้องของเรา อดทนเพื่ออนาคตของตระกูล โคลนและเลือดสาดกระเซ็นไปทุกหนทุกแห่ง ผู้ใช้วิญญาณหมุนเวียนกันออกมาต่อต้านคลื่นสัตว์อสูร ตระกูลหนีถูกนำเข้ามาในมิติช่องว่างจักรพรรดิและได้รับการเลี้ยงดูอย่างลับๆโดยฟางหยวน สมาชิกตระกูลหนีเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมาก การสร้างสภาพแวดล้อมที่กดดันทำให้พวกเขาต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในสวรรค์สีเหลือง แต่นั่นก็ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ในการต่อสู้ป้องกันตัวครั้งนี้ กองทัพตระกูลหนีแสดงพลังการต่อสู้ที่โดดเด่นและความเด็ดเดี่ยวออกมา ในที่สุดจำนวนสัตว์อสูรก็ลดน้อยลง กองทัพตระกูลหนีเริ่มโต้กลับ ฝูงสัตว์อสูรไม่มีระบบโครงสร้างภายในที่ดี ภายใต้การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน พวกมันเริ่มกระจัดกระจายกันไปอย่างรวดเร็ว ศพของสัตว์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนถูกทิ้งไว้ตามทาง และกลายเป็นทรัพยากรในการบ่มเพาะ เราชนะ เร็ว จัดตั้งค่ายกลวิญญาณ มันยังไม่ใช่เวลาชื่นชมยินดี ถูกต้อง เราต้องสร้างค่ายกล มิฉะนั้นคลื่นสัตว์อสูรจะออกมาจากแม่น้ำอีกครั้ง ผู้ใช้วิญญาณตระกูลหนีจัดตั้งค่ายกลวิญญาณด้วยความพยายามทั้งหมด พวกเขาวางแผนสำหรับเรื่องนี้มานานกว่าครึ่งปี มันเป็นค่ายกลวิญญาณที่เหมาะสมและสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเมื่อค่ายกลวิญญาณถูกจัดตั้งขึ้น แม่น้ำทองคำและดินเมฆกลับเกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ เกิดสิ่งใดขึ้น สัตว์อสูรบุกงั้นหรือ มีบางอย่างผิดปกติ มองขึ้นไปข้างบน โอ้ สวรรค์ กลุ่มผู้ใช้วิญญาณอุทานด้วยความตกใจ เมื่อพวกเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ร่างกายของพวกเขากลายเป็นแข็งทื่อ เพราะพวกเขาเห็นอุกกาบาตตกลงมาจากท้องฟ้า อุกกาบาตบางดวงมีขนาดเท่าทุ่งหญ้าเล็กๆ ขณะที่บางดวงมีขนาดใหญ่เท่าภูเขา และมันมีจำนวนนับหมื่นดวง พวกเราจบสิ้นแล้ว ใบหน้าของผู้ใช้วิญญาณตระกูลหนีกลายเป็นซีดเผือด สวรรค์ต้องการทำลายล้างตระกูลหนีของข้างั้นหรือ ในสนามรบอันเงียบสงัด ผู้อาวุโสของตระกูลหนีกล่าวด้วยความโศกเศร้า ข้าไม่พร้อมที่จะตายเช่นนี้ ผู้นำตระกูลหนีรุ่นปัจจุบันกำหมัดแน่น เรากำลังจะประสบความสำเร็จ ตระกูลหนีของข้าเสียสละครั้งใหญ่เพื่อควบคุมน้ำท่วม อนาคตที่สดใสอยู่ในสายตาของเราแล้ว แต่ตอนนี้เรากำลังจะตาย ทุกคนตกอยู่ในความสิ้นหวัง ภัยธรรมชาติครั้งนี้น่ากลัวเกินไป ผู้ใช้วิญญาณตระกูลหนีไม่มีความคิดที่จะต่อต้านมันแม้แต่น้อย พวกเขารู้สึกถึงความไร้นัยยะสำคัญของตนเอง นี่คือความโศกเศร้าและไร้หนทางของผู้อ่อนแอ แต่ในจังหวะนี้เสียงกรีดร้องโหยหวนราวกับเสียงปีศาจจากขุมนรกกลับดังขึ้น อุณหภูมิในอากาศลดลงอย่างรวดเร็ว หัวใจของกลุ่มผู้ใช้วิญญาณตระกูลหนีสั่นไหว เกิด เกิดสิ่งใดขึ้น โอ้ สวรรค์ ยักษ์ดำ กลุ่มผู้ใช้วิญญาณตระกูลหนีตกตะลึงและเบิกตากว้างเมื่อเห็นฉากนี้ พวกเขาเห็นยักษ์สีดำปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆ มันมีร่างกายใหญ่โต ความสูงของมันทะลุขึ้นไปบนก้อนเมฆ ยักษ์ดำมีสองเสียน ดวงตาทั้งสี่ของมันดูน่าสะพรึงกลัว และปลดปล่อยเจตนามุ่งร้ายออกมา มือหลายร้อยข้างของมันยกสูงขึ้นพร้อมกับกรงเล็บ มันเป็นฉากที่น่ากลัวและแปลกประหลาด หัวข้างหนึ่งของยักษ์ดำพ่นลมหายใจส่งแม่น้ำทูตผีออกมา แม่น้ำทูตผีกลืนกินอุกกาบาตจำนวนมากเข้าไป หัวอีกข้างของยักษ์ดำอ้าปากและดูดกลืนอุกกาบาตจำนวนมากเข้าไปในท้องของมันโดยตรง บึ้ม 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 กรงเล็บจำนวนมากของมันโจมตีอุกกาบาตขนาดเท่าเนินเขาอย่างต่อเนื่อง หัวใจของกลุ่มผู้ใช้วิญญาณตระกูลหนีสั่นไหวอย่างรุนแรง มันสามารถคว้าดวงจันทร์จับดวงดาวได้ตามต้องการ โลกนี้มีสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ซ่อนอยู่จริงๆ เปรียบเทียบกับยักษ์ตนนี้ ตระกูลหนีของเรายังไม่แม้แต่จะสามารถเป็นมดปลวก ฝนอุกกาบาตเกือบทั้งหมดถูกหยุดโดยยักษ์ดำ มีเพียงบางส่วนที่ตกลงบนพื้น บางส่วนตกลงสู่แม่น้ำทองคำ บางส่วนตกลงบนพื้นเมฆ พวกมันจะส่งอิทธิพลบางอย่างต่อระบบนิเวศดั้งเดิมของที่นี่ เมื่อฝนอุกกาบาตสงบลง ยักษ์ดำก็จากไป ร่างกายของมันค่อยๆหายไปต่อหน้าสมาชิกตระกูลหนี หลังจากไม่นาน ผู้คนที่รอดชีวิตก็ระเบิดเสียงโห่ร้องออกมาด้วยความยินดี ยักษ์ดำกลายเป็นแสงสีดำพุ่งเข้าสู่ร่างหลักของฟางหยวน แท้จริงแล้วมันก็คือดวงวิญญาณของฟางหยวน นี่คือเส้นทางแห่งจิตวิญญาณของนิกายเงา ตอนนี้การบ่มเพาะจิตวิญญาณของฟางหยวนบรรลุถึงขั้นจิตวิญญาณเดียวดายระดับ หกสิบ ล้านคนแล้ว จิตวิญญาณเดียวดายระดับ หนึ่งร้อย ล้านคน จะทำให้ดวงวิญญาณของผู้บ่มเพาะกลายเป็นยักษ์สามเศียรพันกรที่มีพลังการต่อสู้ระดับเก้า และสามารถต่อต้านภัยพิบัติได้โดยตรง เช่นเดียวกับเทพปีศาจจิตวิญญาณ นี่คือจุดสูงสุดของการบ่มเพาะจิตวิญญาณและเป็นขีดจำกัดของโลกใบนี้ ฟางหยวนยังไม่บรรลุระดับเดียวกับเทพปีศาจจิตวิญญาณ ตอนนี้เขามีเพียงสองเศียรและแขนมากกว่าหกร้อยข้าง การบ่มเพาะจิตวิญญาณช่างยอดเยี่ยมนัก เพียงดวงวิญญาณก็มีพลังการต่อสู้ที่น่ายกย่อง หากมันใช้ท่าไม้ตาย มันจะทรงพลังมากกว่านี้ สิ่งสำคัญก็คือ ท่าไม้ตายเหล่านั้นไม่พึ่งพาวิญญาณ แต่สามารถใช้การจัดเรียงพลังงานแห่งเต๋าเพื่อปลดปล่อยพลังอำนาจเหมือนความสามารถโดยกำเนิด ฟางหยวนเลียนแบบท่าไม้ตายแม่น้ำทูตผีจากเทพปีศาจจิตวิญญาณ เขาใช้ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณที่สลักไว้ในดวงวิญญาณของเขา เพื่อปลดปล่อยท่าไม้ตายแม่น้ำทูตผีราวกับความสามารถโดยกำเนิด ตราบเท่าที่การจัดเรียงร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าเหล่านี้ไม่ถูกทำลาย ฟางหยวนจะสามารถใช้งานมันได้อย่างรวดเร็ว และง่ายดายกว่าการกระตุ้นใช้วิญญาณ ความสามารถโดยกำเนิดของการบ่มเพาะจิตวิญญาณ ท่าไม้ตายรอยสัก รวมถึงการจัดตั้งค่ายกลวิญญาณโดยใช้ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าตามธรรมชาติ พวกมันล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน ด้วยการสนับสนุนจากตระกูลฟาง ข้าไม่ขาดแคลนแก่นแท้อสูรวิญญาณ มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะบ่มเพาะจิตวิญญาณไปถึงขั้นจิตวิญญาณเดียวดายระดับหนึ่งร้อยล้าน วิธีนี้สามารถเป็นหนึ่งในไพ่ตายของข้า ข้าไม่สามารถเปิดเผยมันออกไปโดยง่าย หากฟางหยวนใช้วิธีนี้ที่โลกภายนอก เจตจำนงสวรรค์จะค้นพบ แต่ไม่มีภัยคุกคามดังกล่าวในมิติช่องว่างจักรพรรดิ มาดูสถานการณ์ตอนนี้ ฟางหยวนกระตุ้นใช้หม้อปรุงโชคและสังเกตโชคของเขา หือ ฟางหยวนขมวดคิ้ว โชคของเขาดูไม่ดีนัก เสาแสงสีเงินของเขาดูบอบบาง และส่งสัญญาณของการพังทลาย เมฆสามก้อนที่อยู่ด้านบนก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน เมฆแสงดาวอยู่ด้านบนสุด นี่หมายความว่าเทพอมตะกลุ่มดาวเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้านล่างเป็นเมฆสีดำสนิทของเทพปีศาจจิตวิญญาณ แม้มันจะถูกแสงดาวบดบัง แต่มันก็มีความมืดส่วนหนึ่งแทรกซึมเข้าสู่เงาแสงสีเงินของฟางหยวนราวกับการหยั่งรากลึกและแตกหน่อ ด้านล่างสุดเป็นเมฆสีทองของเทพอมตะตะวันเดือด มันขยายใหญ่ขึ้น แม้มันจะอยู่ต่ำกว่าเมฆอีกสองก้อน แต่มันแสดงให้เห็นถึงการสะสมพลังและรอคอยเวลาที่เหมาะสม นอกจากเมฆทั้งสามยังมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นรอบๆเสาแสงสีเงิน เงาที่พร่าเลือนเหมือนภูเขาสูงปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของเสาแสงสีเงิน จากนั้นก็ตัดภาพไปยังภาคใต้ เฟิงเทียนหยูหยุดฝีเท้า เขาหอบหายใจอย่างหนักหน่วง ในที่สุดข้าก็มาถึงแล้ว การเดินทางของเฟิงเทียนหยูค่อนข้างยากลำบาก เขาต้องการค้นหาหมู่บ้านตระกูลหนี แต่กลับไม่พบสิ่งใดเลย สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ฟางหยวนย้ายหมู่บ้านตระกูลหนีทั้งหมดไปยังมิติช่องว่างจักรพรรดินานแล้ว เฟิงเทียนหยูไม่พบสิ่งใดและรู้สึกผิดหวังมาก แต่ระหว่างทาง เขาพบว่าอสูรโคลนหนีเจียนสามารถกินวิญญาณโคลนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ตระกูลหนีทั้งหมดหายไปอย่างลึกลับ หากข้ากลับไปด้วยผลลัพธ์ที่น่าอับอายเช่นนี้ ข้าจะไม่สามารถอธิบายตนเอง ข้าควรเพิ่มพลังการต่อสู้ให้กับอสูรโคลนตัวนี้ เมื่อเฉิงสินซื่อถามหลังจากข้ากลับไป ข้าจะสามารถตอบคำถามของนาง ดังนั้นเฟิงเทียนหยูจึงเดินทางไปยังภูเขาโคลนเน่าเปื่อย ภูเขาโคลนเน่าเปื่อยไม่โด่งดังมากนัก แต่มันยังเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียง มันเต็มไปด้วยทรัพยากรบนเส้นทางแห่งปฐพีและวิญญาณโคลน มันเหมาะสมกับการเลี้ยงดูอสูรโคลนหนีเจียน ดูเหมือนคลื่นสัตว์อสูรจะเกิดขึ้นที่นี่ หมู่บ้านของผู้ใช้วิญญาณที่อยู่รอบๆถูกกวาดล้าง เอาล่ะ ข้าจะสำรวจมัน เฟิงเทียนหยูเป็นผู้ใช้วิญญาณระดับห้า และมีอสูรโคลนหนีเจียนอยู่ข้างกาย เขาไม่กลัวอันตรายและเดินทางขึ้นสู่ภูเขาโคลนเน่าเปื่อยทันที หลังจากหลายวัน เฟิงเทียนหยูก็ไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ทันใดนั้นอสูรโคลนหนีเจียนก็พ่นโคลนออกมา เกิดสิ่งใดขึ้น โคลนเหล่านี้มีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งพลังปราณแฝงอยู่งั้นหรือ เฟิงเทียนหยูประหลาดใจมาก